สวัสดีครับหน่อยบ้านสวนฟาร์มครับผม พามาเบิ่งน้ำครับ พายุเข้าเมื่อกี้นี่พยากรณ์อากาศแม่นขนาดครับ เข้าหกตุลา นะน้ำไหลละไหลล่างพี่น้องเอ้ยกรีดยางก็บ่ได้บาทนี่ นะ น้ำน้ำน้ำเป็นน้ำเลยบาทนี่ <laughs> น้ำที่เข้าอัน ตูบยอกน้อยละบาทนี่พอนะเอ้ยล้นไหลละไหลล่าง โพดแล้วครับ พอนะเออตัว บ่อกบก็ สิท่วมแล้วครับน้ำไหลเข้าแล้วพอนะ บ่อกบก็ได้ เถียงนาน้อยก็น้ำ ไหลผ่านเลยครับพอนะเอ้ย กบนี่ครับกบ น้ำเต็มบ่อกบเลยบาทนี้ครับล้นเลยบาทนี้ กบ <laughs> คุณนะครับ คุณนะเป็นทะเลเลยบาทนี้อ๋อ ยางกับบริกีดพี่น้องเอ้ยบาทนี้ คุณนะน้ำโคตรว่าน้ำแล้ว กว่าเขาเดือนหกบาทนี้ คุณนะอ๋อเด้อไหลคักไหล ไหลคักไหลแน่ครับ อ๋อเด้อคุณนะ ครับเป็นไงครับผม น้ำน้ำพิลึกแล้วโอ้ ปานปลูกต้นยางอยู่ใน ทะเลน้ำหนองหาน โอ้นะอ๋อพี่น้องเอ้ย ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกดกริ่งติดตาม หน่อยบ้านสวนฟาร์มไว้ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ